สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันวันนี้ครับ เราจะมาสำรวจ ลักษณะนิสัย 5 อย่างที่ เนื้อหาที่เราได้มาเนี่ยเขาบอกว่ามักจะเจอในคนที่อาจจะถูกมองว่าคิดน้อยไปนิดนึง หรือตัดสินใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
ซึ่งมันจะตรงข้ามกับสิ่งที่คนฉลาดฉลาดเขาทำกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ความเห็นลอยๆนะครับ คือมันมีข้อมูลอ้างอิงจากงานวิจัยเหมือนกัน มีจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนด้วย แล้วก็นักจิตวิทยาอย่างเดวิดรันนิง
ค่ะ
เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจรูปแบบพฤติกรรมพวกนี้ให้มัน ชัดเจนขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ คือการคุยเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไปตัดสินใครนะคะ แต่เพื่อจะเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ของคนเรา หรือกลไกความคิดบางอย่าง ที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมต่างๆ ค่ะ ก็เป็นการเรียนรู้เรื่องคนเรานี่แหละค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย อันนี้น่าสนใจมาก คือเรื่องการไม่ยอมรับผิด แล้วก็ มักจะโทษคนอื่นไว้ก่อนเลยเวลาอะไรๆมันไม่เป็นไปตามแผน
อืม ค่ะ
ของคนที่เรียนรู้จากข้อผิดพลาดเนี่ย มีปฏิกิริยาต่างออกไปจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ คือสิ่งที่งานวิจัยของโมเซอร์เขาชี้ให้เห็นเนี่ย มันเหมือนกับว่าสมองของคนกลุ่มเนี้ยจะมีการทำงานที่บ่งบอกว่าให้ความสนใจกับความผิดพลาดนั้นมากขึ้น
อ๋อ ครับครับ
เหมือนพยายามจะวิเคราะห์ว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งมันต่างจากปฏิกิริยาที่อาจจะเน้นไปทางอารมณ์แบบลบๆ หรือปกป้องตัวเอง
อืม
การยอมรับความผิดพลาดเนี่ยมันเลยเหมือนเป็นประตูสู่การเติบโตทางปัญญาเลยนะคะ ในขณะที่ถ้าเรามัวแต่โทษคนอื่น ก็อาจจะทำให้เราติดอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆ ไม่ได้พัฒนาไปไหน
โห น่าคิดมากครับ แล้วมันก็นำมาสู่ลักษณะที่ 2 ซึ่งดูจะเกี่ยวข้องกันเลยนะครับ คือการยืนกรานแบบหัวชนฝาว่าตัวเองถูกเสมอ
อ่าฮะ
โดยเฉพาะเวลาที่แบบว่า มีความเห็นไม่ตรงกัน อาจจะเถียงแบบเอาเป็นเอาตาย โดยไม่ค่อยจะฟังมุมมองอื่นเท่าไหร่เลย แม้ว่าอีกฝ่ายอาจจะมีเหตุผลที่ดีกว่าก็ตาม นักจิตวิทยาเดวิดดันนิงก็เคยพูดเรื่องนี้ไว้เหมือนกันว่าคนที่ฉลาดจริง ๆ มักจะเปิดใจรับฟังนะ
ค่ะ ประเด็นเรื่องการเปิดใจรับฟังนี่สำคัญมากเลย คือมันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่า ความอ่อนน้อมถ่อมตนทางปัญญานะคะ
ความอ่อนน้อมถ่อมตนทางปัญญา
ใช่ค่ะ คือการที่เราตระหนักว่า เฮ้ย เราไม่ได้รู้ไปซะทุกเรื่องนะ แล้วมุมมองของคนอื่นมันก็มีค่าเหมือนกัน การที่เรายึดติดว่าตัวเองถูกเสมอเนี่ย มันก็เหมือนปิดโอกาสตัวเองไม่ให้เห็นภาพรวมที่มันกว้างขึ้นหรือสมบูรณ์ขึ้น ซึ่งมันจำเป็นมากๆเลยนะสำหรับการตัดสินใจที่รอบคอบ
ครับ
บางทีมันอาจจะสะท้อน ความไม่มั่นคงข้างในลึกๆก็ได้นะคะ ที่ต้องปกป้องความคิดตัวเองขนาดนั้น
อื จากปกป้องความคิดมาสู่การปกป้องตัวเองด้วยอารมณ์ อันนี้เป็นลักษณะที่ 3 ที่ข้อมูลเขาพูดถึงนะครับ คือพอรู้สึกว่าสถานการณ์มันเริ่มไม่เป็นอย่างที่คิด หรือควบคุมไม่ได้
ค่ะ
ก็มีแนวโน้มที่จะแสดงความโกรธหรือพฤติกรรมที่มันก้าวร้าวออกมา มีงานวิจัยยาวถึง 22 ปีแน่ครับ จากมหาวิทยาลัยมิชิแกน เขาเจอความสัมพันธ์ระหว่างระดับความสามารถทางปัญญาที่อาจจะไม่สูงนัก กับแนวโน้มที่จะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวออกมามากกว่า
ความเชื่อมโยงนี้น่าสนใจนะคะ เพราะมันเกี่ยวกับความสามารถในการควบคุมอารมณ์ หรือเรียกที่เราเรียกว่า emotional regulation
ครับ
คือความสามารถในการจัดการความรู้สึกตัวเองให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยมันก็มักจะพัฒนาไปพร้อมๆ กับความสามารถทางปัญญาด้านอื่นๆด้วย
อืม
การใช้ความโกรธหรือความก้าวร้าวเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัว หรืออาจจะเป็นวิธีแสดงออกเมื่อหาทางแก้ปัญหาด้วยวิธีที่มันสร้างสรรค์กว่า หรือใช้เหตุผลได้ไม่ดีพอนะคะ
การควบคุมอารมณ์ตัวเองก็น่าจะโยงไปถึงการเข้าใจอารมณ์คนอื่นด้วยนะครับ ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นที่ 4 เลย คือการไม่ค่อยใส่ใจความต้องการหรือความรู้สึกของคนอื่นเท่าไหร่
ค่ะ
นี่ข้อมูลจากการศึกษาใหญ่ในอเมริกาเลย ของ Russell Gaines เขาพบว่าคนที่ IQ สูงหน่อย มีแนวโน้มจะแสดงความเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากกว่า แล้วก็ช่วยเหลือโดยไม่จำเป็นต้องหวังผลตอบแทนเสมอไป ต่างจากคนที่อาจจะแบบว่านึกไม่ค่อยออกว่าทำไมคนอื่นถึงคิดหรือรู้สึกต่างจากตัวเองได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ ความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของความฉลาดทางสังคมเลยนะคะ มันคือความสามารถในการเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ครับ
ลองจินตนาการในมุมของคนอื่นดู ว่าเขารู้สึกยังไง คิดยังไง ซึ่งมันช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ แล้วก็เข้าใจสถานการณ์ทางสังคมที่มันซับซ้อนได้ดีขึ้น
อืม
ถ้าใครมีมุมมองที่แบบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมากๆ ก็อาจจะมองข้ามหรือไม่เข้าใจความรู้สึกความต้องการของคนรอบข้างไป ซึ่งมันก็จำกัดความสามารถในการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอย่างมีประสิทธิภาพไปนะคะ
ครับผม และลักษณะสุดท้ายที่ข้อมูลนำเสนอมานะครับ คือแนวโน้มที่จะคิดว่าตัวเองดีกว่าหรือเหนือกว่าคนอื่น
อืม
คนกลุ่มนี้อาจจะชอบวิจารณ์ หรือตัดสินคนอื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น หรือดูเหนือกว่า มีอ้างอิงงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยบล็อกส์ด้วย ที่เขาพบว่าคนที่มีคะแนน IQ ต่ำกว่า มีแนวโน้มจะสนับสนุนทัศนคติเชิงลบต่อกลุ่มอื่น ๆ หรือมีอคติบางอย่างมากกว่าคนอื่น
ค่ะ ปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันสอดคล้องกับข้อสังเกตทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่าบางครั้งเนี่ยคนที่มีความสามารถหรือความเข้าใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งน้อยๆ มักจะประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินจริง
เอาเหรอครับ
ค่ะ อาจจะเพราะว่าขาดความตระหนักรู้ในสิ่งที่ตัวเองยังไม่รู้ หรือที่เรียกว่า metacognition นะคะคือความสามารถในการเข้าใจกระบวนการคิดของตัวเอง
อืม
ส่วนคนที่เขามีความสามารถสูงกว่า มักจะตระหนักถึงความซับซ้อนข้อจำกัดของตัวเองได้ดีกว่า
ก็เลยทำให้ไม่ด่วนตัดสิน หรือคิดว่าตัวเองเจ๋งกว่าคนอื่นไปง่าย ๆ นะคะ
ขอบคุณสำหรับคำอธิบายที่ชัดเจนมากครับ สรุปแล้ว 5 ลักษณะนิสัยที่เราได้คุยกันจากเนื้อหาที่ได้รับมาวันนี้นะครับ ก็คือ 1. การโทษคนอื่นแทนที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด
ค่ะ ค่ะ
2. การยืนกรานว่าตัวเองถูกเสมอ ไม่ค่อยเปิดรับมุมมองอื่น 3. การใช้ความโกรธหรือความก้าวร้าวเพื่อกลบเกลื่อน เวลาเสียการควบคุม 4. การไม่ค่อยใส่ใจความรู้สึกความต้องการของคนอื่น
ค่ะ
และสุดท้ายข้อ 5 คือการคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นอยู่เสมอ
ค่ะ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดตามต่อนะคะว่า หากพฤติกรรมเหล่านี้มันมีความเชื่อมโยงกับปัจจัยทางความคิด หรือการทำงานของสมองอย่างที่งานวิจัยเขาชี้ให้เห็นจริง ๆ
ครับ
สิ่งนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นข้อจำกัดในการที่คนเราจะพัฒนาความตระหนักรู้ในตัวเอง แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ได้บ้างไหม
อืม นั่นสินะครับ
ก็เป็นคำถามที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อค่ะ